ว้าว น่าเลื่อมใส
ไอ้เหี้ยพี่เสื้อลงหดไปแล้วผมเสื้อลงหดไปแล้วไอ้เหี้ย
มาเข้า
เสื้อลงหดไปแล้ว
กี่ตัวกี่ตัว
ยาลงหดไปแล้ว
โดน
3-4 ตัวกิกกี้เทียบผม
โอเคโอเคพี่เห็นแล้ว
ทันไหม
พี่แมนฮิวหน่อยพี่แมนฮิวหน่อย
ไม่ทันนะ
ไอ้มีคนโดนพี่รอดไอ้ผมรอดผมรอด
เล่นต่อได้เล่นต่อได้
ตายตาย
เล่นต่อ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 ตาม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 ต่อตาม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 ต่อมามามาลงลงลง
เมื่อกี้ไม่มีกิก้าเหรออ๋อรอดรอดอยู่นี่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
พร้อมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังหอกผมจะเข้าเลยนะ
มันจะเอาไหนมันจะเอา
ผมมีอันเดสผมมีอันเดส
ไม่โดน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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องรอช่วยพี่เอ็มอ่ะรอช่วยพี่เอ็มหน่อย
เห็นพระเห็นพระเห็นพระ
ไม่มีกิก้าผมไม่มีกิก้า
พี่มีกิก้าแป๊บนึง
พระไหนครับ
นี่พระมันอ่ะพระมันอ่ะเอาตรงนี้ได้สวยเต็มสวยสวยสวย
มามามาแล้ว
มันยังขีดอยู่เลยพระยังขีดอยู่เลย
ล็อกพระล็อกพระ
ขีดมันโดนมันโดนแล้ว
ไม่เป็นไร
ไว้อะไรได้ได้ได้พาจะตายพาเลือดหนึ่งพาเลือดหนึ่งพาเลือดหนึ่งเอาพาหน่อย
ตีมาสองตัวนี่ป่ะ
เห็นเห็น
5 วินะผม5 วิ
โอเคโอเคตีไปตีไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อย
ระวังโนดระวังโนดระวังโนดโนดแก่แน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอย่าตายก็พอได้ไม่ได้
เอาพระฉีดพระฉีดพระฉีด
3 วิ3 วิ
เฮ้ยผมหลับแน่เลยว่ะ
3 วิ3 วิ
ยังยัง
ไม่ตาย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 ถ่ายมาถ่ายมา
ดูตรงพระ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 สวย
ตายพระตายพระตาย
งาม
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
เราได้ทุกอย่างเราได้ทุกอย่างพี่เฝ้าอยู่
สวยเฮียสวยเฮียสวย
ไปเลย
เพอร์มามาหาผมมาหาผมสองตัวตรงนี้เพอร์มา
ผมเฝ้าโหนดอยู่ไม่ต้องรีบเล่นไปเรื่อยๆเลยเราทุกอย่างเราได้ทุกอย่างเราได้ทุกอย่าง
โอ้โหแคบกูแล้วมึงไม่แคบ
4M
เลย
เข้ามาบ้าน
เฮ้ย
ตีมือหน่อยดิ
โอ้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  no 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 ค้างคาวกินกล้วยตัวนี้ขี่ม้า3ออนปิง430,000หัวฟิน
ไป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 ดักดักดัก
กินรถพ็อก
วิ่งให้ไววิ่งให้ไว
นี่ออนปิง
วิ่งทะลุทะลุทะลุ
แพงกว่านี้เจอกว่าแพงกว่านี้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านแมปบ้านเราเอาเรา
แป๊บแป๊บเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่
เพื่อนอยู่เอ็กพี
อยู่เอ็กพีเอ็นที่เอ็กพีที่บอกแล้วเวลามึงเจอมันจะไม่ทันเว้ย
ไม่อยู่
ไปแบบบ้านเหรอ
สีเหลือง
ยังอยู่เนี่ยยังปิงอยู่นี่แหละมันอยู่ตรงนี้เลยใคร
ยืนคุยกับเดฟตอนนี้กำลังทีมอยู่
วอล์กได้เลยเขียวเขียวว่าใครสีเขียวอะ
วอล์กวอล์กแล้วเข้าไป
วอล์กไม่ได้ยังไม่ต้องมาเอาตัวที่วอล์กได้ที่จะเดินเข้ามาแค่ดักอย่างเดียวมันเดินแล้วโดน
อินวิอินวิเข้าไป
อินวิทก็ได้สีเหลืองสีเขียว
ได้กดติ๊กเลยว่ะ
อยู่ออนรถ
โอ้ยไปเร็ว
ทางซ้ายสีเหลืองซ้ายมือ
สีเหลือง
สีเหลืองได้สีเหลืองได้ร้านเปิด
สวย
ใครเนี่ยอุ้ย
ไอ้นั่น500,000เอา
ใช้
500,000เอาวิ่งสวยสวย
ไล่ไป500,000ไล่ไป500,000ไล่ไป
สวยเดี๋ยวเอา400,000ให้
ลงลงลงอ้าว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 
เฮ้ยมันสู้ใส่
เมรู
ผมเอา260,000
ว้าว
กูเอาตัวนี้แยก
แรงนี่
แยกกันเอาแม่งสวยน้อง
เล่นแรงนะเนี่ย
ยอดเยี่ยม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้ไม่เลือดหรอไม่เลือดหรอไ
เฮ้ยทำไมใครเอา
เกิดใหม่ได้พี่รอบนะ
มา
เฮ้ย
ทีเดียวตกทีเดียวตก
อาหารแตก
ปีนสวย
ทำไมเดินมาจูบหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
แม่งสวนเกือบตาย
ดีนะแม่งถอยไป
เรียบร้อยอุ้ยตัวนี้200,000 280,000
สวยไหนตามตัวนี้
ยอด
ตอนนี้พี่2 ล้าน 7พี่ตอนนี้
ตามอยู่แบบไหนละพี่เกตเหรอ
เยอะ
มันก็มา
อยู่ตามมุ่งมาเลยเต็มไปหมด
มึงไปไหน
ไม่ไหนจอแม่งกระโดดตามตัว2 ล้านหันไปดูแม่งคิดเจอเกียวสมอง
เพื่อนกันพี่เพื่อนกันมันคนละคิวเฉย
ทั้งข้าวกินกล้วยแตกว่ะแต่เกือบตาย
มันเจ็บเดียวในตัว
เมื่อกี้ผมเจอคนแม่งข้ามสะพานแม่งทุกคนแม่งวิ่งข้ามสะพานหมดเลยไม่ก็เดินข้าม
ไอ้เนี่ยกูเพิ่งมาไอ้สัตว์กูคิดว่ามันคงไม่ไกลไม่เปิดมาแม่ง
อยู่ที่สมอง
แล้วข้ามเสร็จไหมครับ
ไม่มีกิว
ไม่มีกิว
ความเสร็จมึง
แพ้กระโดดโซนไปเอ็กเซนนะแพ้กระโดดโซนไปเอ็กเซน
มันไม่มีกิวอ่ะ
แพ้กระโดดไป
มันเป็นเซตสมอ
มีหมา
เขาตีสมอ
เทียบสิบ
ตี
เทียบ
เทียบสิบ
แพ้กระโดดเทียบสิบแพ้กระโดด
อะไรเนี่ย
โอเค
ไม่มีกิวอ่ะ
ไม่
เลยอย่าพูดเทียบสิบกันกูค้างเลย
ผมเห็นมันมีเพื่อนนะผมเห็นมีเพื่อนมันมีเด็กอะ
เกี่ยวเกี่ยว
แบงค์เจออะไรแบงค์เจออะไรแบงค์
เกี่ยวเทียบสิบอ่ะอยากเกี่ยวตัวนึงอ่ะมันจะช่วยเพื่อน
ผมเห็นชื่อ Msmith อะตรง
เอาข้างหน้าเอาตัวไหนก็ได้มาดิถ้ามันลงเราหนีนะถ้ามันลงเราหนี
จะสู้ป่ะ
ครับสะพาน
ลง
เอเมนด้วยเอเมนด้วยมันลงมันลงมันลงหนีหนี
เฮียหนี
หนีหนีหนี
จะเปลี่ยนเซตจะเปลี่ยนเซตใส่
เปลี่ยนเซตไหมพี่เปลี่ยนเซตไหม
สู้ป่ะ
ผมเป็นพระผมเป็นพระ
ไม่ไหวไหว
เป็นพระ
สู้ไหวมันกี่ตัวเอง
สู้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 ไหมสู้ไหม
โอซีนะโอซีนะ
สู้
สู้
เฮ้ยจะตายฮิวจะตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกัน
เปลี่ยนเซตใช่ไหมจะได้
เออเอาแล้วเอาแล้วผมนะ
ลงหน้ายูเลยดิลงกระหลัง
โอ้ย
ไปชอบฝั่งนู้น
นึงผมเพิ่งมาฝั่งนี้
ไปแล้ว
ไปฮิวหน่อยไปฮิวหน่อย
เลย
พระหน่อยไอ้กินแซงอ่ะกินแซงเลยเนี่ย
เห็นแล้ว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 เห็นพระแล้วเห็นพระแล้ว
พระว่าเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วบอลบอลแนสวยพระติดใบมอง5 4 3 2
มันจะเอาพระฮัลโหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไว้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 ไปแล้วเก็บของนะไปหรือเก็บของมันแพงมาก
แม่งตันอย่างนานเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่งตันนาน
พระยังอยู่พระอยู่
โอเค
พระเรา
ไปอยู่กันเองไปอยู่กันเอง
พับรวบพับรวบพับรวบ
ไป
ต่อไปต่อไป
ไป
เกียร์
รับหน่อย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 
จะตายแล้วจะ
มองมองมอง5 4 3 2ออกโดนอาเคียนเต็มเลย
สวยสวย
ของใครอะเกี่ยวเนี่ย
เฮ้ยผมจะปาดนะ
ปาดเลยปาดปาด
เลยปาดเลย
ปาดหน่อย
ฮิวอาบีพี่ฮิวอาบีฮิวอา
สวยสวยสวย
สวยสวยคายหมด
กระเดียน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 สวย
สุดฝีมือ
ตายตายตาย
เล่นไหมโอเค
ตายหมดตายหมด
ยังเหลือไอ้เคนเหลือ
ยังไม่หมดยัง
ยังเหลือ
เคนเลยเคน
โอเคหมด
วิ่งไปค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
เก็บ 14M เก็บ 14M
เก็บระวังกระเป๋าระวัง
M 14M 14M
เฮ้ยยืนหิ้วก่อนนี่ไม่มีเลือดกันเลยนี่
เก็บ
M
เก็บของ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 
ตายหมดไอ้สัตว์ตายหมด
ผมตายเหลืออะไรศพผม
ตะแหวงก็หล่นไม่เป็นไรไม่ใจเย็นเรื่องของไม่
เนี่ยผมเก็บเหมือนกันเลยผมทางสปอร์ตเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มาแบงค์แป๊บนึง
อ้าวใส่มึงกับกูโดน
ไม่ตกใจนะตกใจมันมีคนมองอยู่นะตกใจนะตกใจนะ
มาแบงค์เร็ว
ว้าวน่าเลื่อมใส